I was busy thinking.
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมไปถอยคอมมาใหม่นะครับคอม PC นะครับเพราะว่า ต้องบอกจุดประสงค์ที่ไปซื้อก่อนนะครับคือผมอยากจะสตรีมเกมนะครับอยากทำคลิปเกี่ยวกับการสตรีมเกมการตัดต่อนะครับก็เลย ไปหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับคอมมาที่เราจะซื้อนะครับคือไปหาข้อมูลใน YouTube นะครับเขาบอกว่า คอมเนี่ยสเปคต้องแรงนิดนึงนะครับถ้าใครจะเอามาสตรีมเกมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยหาข้อมูลแล้วนะครับสรุปสั้นๆก็คือ CPU ต้องแรงนะครับแรมแล้วก็การ์ดจอนะครับน่าจะต้องแรงส่วนอื่นๆเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับการไปช็อปคอมนะครับช็อปแบบไม่มีความรู้นะไปแบบงงๆแล้วก็รูดบัตรอยู่ๆตังหายไป 70,000 นะครับ <laughs> อันนี้คือที่ผมซื้อมานะ ส่วนสเปคนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูวิธีคร่าวๆก่อนที่ผมใช้ ในการซื้อนะก็คือเนี่ยวิธีการค้นหาผมคือจะเข้า YouTube นะครับแล้วก็ search ว่า นี่ ใครอยากได้คอมนะครับก็ search เลยว่า คอมสตรีมเกมนะครับ cast เกมก็ได้นะครับนี่เขาก็จะมี ยูทูบเบอร์นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้ ก็ไล่ๆดูนะครับแต่ว่าผมไปดู CPU นะครับ แล้วก็ไปเล็งตัวนี้ Ryzen นะครับ เพราะว่าราคาดีอยู่นะครับ เป็น Ryzen ตัว 7 นะครับนี่ ไปเล็ง Ryzen 7 3700X นะครับ เป็นตัวราคากลางๆที่ผมไหวอ่ะมันจะมี2ตัวน่าจะเป็นRyzen 5 ที่เขาจะมาตัดต่อมันจะมี Ryzen 5 3600มี Ryzen 5 3600นะครับตัวนี้ก็ตัดต่อดีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่บอกเมื่อกี้ก็คือ Ryzen 7 3700X ก็เลยชั่งใจกันนะครับซึ่ง CPU ตัวนี้มันเพิ่มตังอีกไม่กี่พันนะครับก็เลยเอา 3,700 มานะครับส่วนสเปคอื่นเนี่ยผมก็ดูของยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับว่าเขาใช้ตัวไหนนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ย อย่าง 3,700 เนี่ยนะ งานตัดต่ออย่างเงี้ย ก็ไปดูของเขา ว่าเขาจัดตัวไหนมาบ้างเราก็เนี่ยเห็นไหมครับเราก็จดพวกนี้นะครับเอาไปให้ช่างเขาดูนะครับเขาช่วยดูว่าเนี่ยจัดชุดพวกนี้ให้หน่อยได้ไหมอาจจะ ตัดงบลงหรือว่าเพิ่มงบขึ้นอะไรแบบนี้ครับเขาก็จะจัดให้อย่างผมไป advice นะครับให้เขาจัดให้ เนี่ยก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ Ryzen 7 3เนี่ยนะ 3700X นี่8 core นะครับ แรมก็16 กิก นี่พวกนี้นะครับเดี๋ยวมาดูที่กล่องเมื่อกี้อีกที เมนบอร์ดนะครับเป็นตัวนี้นะครับ B450M นะครับ คือจริงๆอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้แต่ว่าของไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้พอหลังจากโควิดหายอ่ะโอ้โหแล้วแบบคนมาซื้อคอมกันเยอะนะครับของมันก็เลยขาดตลาดนะครับได้พวกนี้มาอันนี้ power supply ได้ตัวนี้นะครับของ Corsair นะครับเหลือเหลือเลยนี่750 วัตต์นะครับ แล้วก็การ์ดจอนี่เอาแรงๆหน่อยนะครับเวลาเล่นเกมนะครับนี่ก็เป็น2060 Super นะฮะนี่ตัวนี้แรงอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือนี่แหละ CPU 3007 ที่บอกเมื่อกี้นะครับส่วนเคสนี่ อ๋อฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์เป็น SSD นะครับ SSD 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 นี่500 จิกไปเลยจะได้แบบเปิดเร็วจี๊ดนะครับ แรม16 กิกนะครับที่บอก ครับแล้วก็เคสนี่เคสตัวนี้นะครับ T Tsunami เนี่ยตัวเนี้ย นี่มันสวยดีนะครับมันมีแต่สีขาวแล้วก็พัดลมมัน3ตัวไงก็เลยเอาตัวนี้นะครับ จอ ที่มันแพงคือแพงจอนะครับ จออันนี้ 13,000 มีทอน 12,900 มั้งนะครับอันนี้จอธรรมดาก็ประมาณ 3,500 3,600 นะครับของ Philips อันนี้เป็นน่าจะ อันนี้เป็น 2K นะอันนี้จอน่าจะ70 เฮิร์ตซ์มั้งนะครับซึ่ง มันก็โอเคแหละนะครับเอาไว้ cast เกม stream เกมนะครับส่วนใครที่จะ cast เกมก็ต้องไปซื้อไมค์เพิ่มแบบนี้ ผมซื้อไมค์เพิ่มนี่อย่างนี้ปึ๊บ ซื้อไมค์นะครับกล้องอันนี้มีแล้วนะครับกล้อง เอาไว้ถ่ายทอดนะครับเดี๋ยวผมเปิดคลิปที่ผมทำให้ดู ผมมีช่องแล้วนะเข้าไปดูในนี้ก็ได้ครับ ในเพจนะครับชื่อว่า JS14 Studio นะครับผมจะ cast บอลถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เกมบอลอย่างนี้ นี่อย่างนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู คลิปไหนล่าสุดน่าจะเป็นคลิปนี้ที่ได้เพิ่งจะผ่านกดและได้ Full HD นะครับ ได้ความละเอียดเป็น Full HD แล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเปิดไปหน้า เกมเลย อย่างเงี้ย นี่ก็จะมีหน้าเราโผล่มาครับก็ใช้กล้องกับกล้องนะครับอย่างนี้ แล้วก็ cast เกมกับ OBS นะครับอันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆไปศึกษาเอานะวันนี้มาโชว์ให้ดูก่อนนะครับ ใครที่ เป็นชอบเล่นบอลนะครับเข้าไปติดตามกันด้วย JS14 Studio นะครับ งบประมาณนะครับน่าจะประมาณ 60,000 ถึง 70,000 นะครับเพราะว่า เรามีของย่อยๆอย่างพวกจอยพวก ไมค์พวกอะไรที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับก็น่าจะตีไปประมาณ 70,000 นะครับ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเราอยากทำคลิปเกมไงเราก็ต้องลงทุนนะครับซึ่งพวกนี้ไม่ใช่เงินสดนะรูดบัตรนะครับ โอเค ประมาณนี้คลิปนี้ก็ การซื้อคอมแบบไม่มีความรู้ซื้อยังไง ก็ลองซื้ออย่างที่ผมบอกนะครับ หรือไม่ก็จัดสเปคตามผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ ขออภัยเหงื่อออกนะครับ ร้อนมาก โอเค คลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ